สวัสดีครับ มาลองเทป Nakamichi นะครับ เป็นรุ่น bx หนึ่งสองห้า นะครับผมนี่นะฮะ อ่า ตอนนี้เปิดกับ Integrate Amp Music Share นะครับผมนี่ volume นะฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อ่า ตัวเทปสามารถปรับที่ volume มี volume ด้วยนะฮะ นี่ครับ เป็นไงฮะ output นี่ครับ อ่า ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงนะครับ อ่าไลน์เฟซบุ๊กนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงร้านหยุดทุกวันศุกร์ครับ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Archer ครับ X เจ็ด X เจ็ด แปด นะครับ เป็นเรียบ นี่นะฮะ อ่า สเกลสวยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองกอ นี่ฮะ กอนะครับ อันนี้กอแล้วกด play นะฮะ นี่นะครับ แล้วกดกลับ เสียงดีมากนะฮะ นี่นะฮะ เสียงดีมากครับ อันนี้ก็จะเป็น pause เนาะ แล้วก็กด play ได้เลย เนี่ยครับ สภาพสวยมากนะฮะ เดี๋ยวผมกดกอกลับ เทปจะหมดนะฮะ นี่ครับ หมุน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 นะฮะ อ่ะ กด play นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ สภาพสวยมาก อ่า เป็นไฟร้อยนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับผม นี่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม stop อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเทปอื่น เดี๋ยวลองเทปอื่นนะ ลองเทปอื่น อ่ะ อันนี้หน่อย อ่านดีนะฮะ อ่านดี เนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะ โอเคครับผม เสียงดีมากครับ